สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นที่สะพานเดชาติวงศ์ สะพานประวัติศาสตร์ ของจังหวัดนครสวรรค์ คือ เป็นสะพานที่สร้างข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านเขาแจแต่ตอนนี้เขาไม่ค่อย ให้ใช้แล้วครับยกเว้นชั่วโมงเร่งด่วน ที่มีรถติดขัด ประมาณนั้น อันนี้คือสะพาน เดชาติวงศ์ครับ แล้วก็จะให้ ชม เส้นทางในจังหวัดนครสวรรค์ สำหรับไฟแดงข้างหน้านี้ข้างซ้าย ก็เป็นห้าง ข้างขวาก็เลี้ยวเข้าเมืองครับ สำหรับถ้าเลี้ยวเข้าเมืองก็จะเป็นตลาดครับเป็นตลาดขายส่งของจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็มีถนนคนเดิน ก็เป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าแม่น้ำปิงจะไหลลงมารวมกันณจุดนั้น หลังจากออกจากแยกมาถ้าตรงไปก็จะขึ้นไปจังหวัดตากเข้ากำแพงเพชรครับ ถ้าใครจะไปจังหวัดพิจิตรก็ต้องเลี้ยวขวา ที่แยกนี้ พิจิตรพิษณุโลกเลี้ยวขวาครับ ตรงไปคือกำแพงเพชรกับตาก ก็จะ ออกจาก ไฟแดงมาหลังจากเลี้ยวขวามา ก็จะผ่าสะพานอีกสองไฟแดงก็จะข้ามแม่น้ำปิงครับ แต่ภูเขาข้างหน้าข้างขวาก็คือ เป็นวัด จุฬามณีกับ หอชมเมือง อยู่บนเขา ไม่ใช่เขาวง เขากบไม่ใช่ครับ ยอดเขาจุฬามณี เขาอะไรไม่รู้อยู่บนยอด ไม่แน่ใจ แล้วก็มีอีกรูปหนึ่งอยู่ด้านหน้านี้ก็ เป็นวัดอีกวัดหนึ่ง คล้ายๆกับ มีพุทธคยาจำลองเขากำลังก่อสร้าง อยู่ด้านซ้ายมือ สำหรับวัดจุฬามณีเป็น จุดหรือหอชมเมืองนครสวรรค์ ที่มองเห็นจังหวัดได้รอบทิศทาง ที่กำลังจะข้ามขึ้นไปก็คือ สะพานข้ามแม่น้ำปิงครับ แม่น้ำปิงเป็นแม่น้ำอีกสายหนึ่งของปิงวังยมน่าน ปิงเป็นแม่น้ำสายเดียว ที่ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ที่ไม่เคยแห้งครับส่วนแม่น้ำยมกับวัง กับน่าน แม่น้ำยมกับวัง แห้งเรียบร้อย แม่น้ำน่านเดี๋ยวจะไปดูอีกทีไม่รู้แห้งหรือไม่แห้ง แต่สำหรับไฮไลท์หลังจากนี้ไป ถนนเส้นนี้ จะเต็มไปด้วยดอกไม้ สำหรับ ท่านไหนที่มาทางออกจากนครสวรรค์ไป ถึงจังหวัด พิษณุโลก โดยเฉพาะจากตรงนี้ไปถึงอำเภอบึงนาราง ของจังหวัดพิจิตรครับ เกาะกลางถนนเขาจะปลูกต้นตะแบก ตอนนี้กำลังออกดอกสวยงามมาก ทั้งเส้น เดี๋ยวจุดไคลแม็กซ์น่าจะ เริ่มจาก อำเภอท่าตะโกไป ดอกตะแบกจะสวยงามมาก ที่ผมจะเข้าไปนี้ก็คือตลาดริมปิงนะครับ ที่อยู่นครสวรรค์ เป็นตลาดขายของส่งพวกผัก สินค้าการเกษตร ของจังหวัดนครสวรรค์ ก็ประมาณ ตลาดไทยหรือสี่มุมเมืองย่อมๆแต่ไม่มาก ก็ไม่ใหญ่มากเพราะ เป็น ตลาดต่างจังหวัด ที่จะเข้ามา จบแล้วชีวิตสวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดริมปิง จังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นตลาดขายส่งผัก ของจังหวัดนครสวรรค์ไม่ใหญ่มากก็มีผลผลิตทางการเกษตร ที่มาส่งกันตรงนี้ ที่ผมจะมาซื้อก็คือมัน ดูมัน ได้แล้วมันลังนก ตลาดลิงปิง ออกทางนี้ก็ได้ อันนี้จริงผิดหมด สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ต่อไปนี้ จะพาชมถนนสาย ดอกไม้ ต้นไม้ อันนี้ เป็นถนนสายจากนครสวรรค์ไปที่บึงนาราครับทั้งเส้นก็จะมี ต้นตะแบก กำลังออกดอก กำลังออกดอก เขาปลูกไว้เกาะกลางถนนทั้งเส้น บางที่เขาก็เรียกอินทนิน อินทนินน้ำ ที่อยู่เกาะกลางถนนทั้งหมดเลย มาดูครับเส้นทางไปพิษณุโลก จริงๆแล้วมีไปถึงพิษณุโลกแต่ว่าช่วงจากนครสวรรค์ไปบึงนารานี่จะเยอะมาก ดู 3-4 ต้น สุดยอด หลังจากออกไฟเขียวมาครับ ตรงนี้จะเยอะมากไปจนถึงบึงนาลา ถ้า จำไม่ผิดก็ประมาณ 46 กิโลครับ จะมีแต่ ต้นตะแบกหรือต้นอินทนินน้ำ อินทนิน ออกดอกเต็ม บางต้นก็ออกเต็มบางต้นก็กำลังออก สวยงามมาก ต้นนี้ก็เต็มครับ ต้นนี้ไม่เต็ม นี่ก็เต็ม ก็จะเร็วหน่อย ขับรถประมาณ 80-90 เพราะรถข้างหลังจริงๆก็เร็วกว่านั้นนี่เขาแซงด้านซ้ายไป แล้วก็สิ่งที่เห็นถนนเส้นนี้ก็คือฝรั่งครับ แถวอำเภอพวกนี้สงสัยเขาจะปลูกฝรั่งกันเยอะ มีแต่ขายฝรั่งกันเต็มเลย เดี๋ยวผม จะลงไปซื้อสัก ไม่แน่ใจว่า3 โลเขาขาย3 โล 100ก็วัดดวงเอาร้านไหนอร่อยไม่อร่อยผมไม่แน่ใจ พอ3 โลป่ะ
3 โล
ครับ ฝรั่งนี้มาจากที่ไหนนะยาย
นะ
เขาปลูกที่ไหนทำไมมันเยอะแต่ตรงนี้
อ๋ออันนี้บ้านอยู่ข้างในเนี่ยจ้ะ
เหรอ
จ้ะฉันปลูกเอง
อันนี้อำเภออะไรนะ ที่ปลูกฝรั่งเยอะๆอำเภออะไร
นะ
อำเภออะไรนะเนี่ยตรงนี้
เมืองจ้ะ
เลอ
จ้ะ
ทั้งเส้นไปถึงเมืองนาราครับ จุดนี้จะมีฝรั่งเยอะมากก็ขาย3 โล 100บอกว่าปลูกเอง โทษนะยายไม่ลงรถนะ
คุณจ้า
ครับ ทำไมมีขายแต่ตรงนี้เยอะแยะจังเลยอ่ะ เสร็จแล้วครับซื้อฝรั่ง ก็ขับรถชมดอกไม้ต่อ ตะแบกสองข้างทาง ที่เห็นร่มแดงๆม่านแดงๆทั้งหมดก็คือขายฝรั่งข้างทางครับ อย่างป้าที่ซื้อเมื่อสักครู่นี้ ถามเขาก็บอกว่าเขาปลูกเองก็น่าจะใช่ครับเพราะ แถบนี้เขาจะปลูกฝรั่งกันเยอะ ก็จะมีสองข้างทางเนี่ย ไปประมาณสัก 5-6 โลเดี๋ยวก็หมดแล้ว แต่ถ้าใครมาช่วงนี้ถนนตรงนี้คุ้มค่ามาก ดูเหมือนว่า อีก กลุ่มเหมือนกำลังจะแทงช่อดอก ตะแบก โอ้ก็คงจะเต็มที่ประมาณสงกรานต์ประมาณนั้น ถนนฝั่งโน้นมีทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายไม่มีมีแต่ถนนเลนกลาง ที่มีต้นตะแบก แต่ทางบ้านผมเรียกว่าต้นสงเปลือยนะครับไม่ได้เรียกตะแบก โอ้ด้านโน้นมี อยู่ข้างถนนด้านซ้ายเยอะแยะเลยด้านนี้ไม่มีเลยงงเขาปลูกไง <laughs> ด้านนี้ไม่ปลูกเลยอ่ะปลูกแต่เลนกลางกับด้านซ้ายไม่ปลูกด้านโน้นมีด้านซ้ายเต็มพึบเลย ก็คลิปก็คงจะยาวพอสมควร ยังไงก็จะตัดคลิปให้ลงหน่อยหนึ่งหรือยัง เพราะว่า 46 โลนี้ถ้าขับรถจริงๆขับ ความเร็วเท่านี้ก็คงจะเป็นชั่วโมง